นี่ครับเวลาเราอยู่ด้านล่างของตัวสวนสักเนี่ยก็จะให้ความร่มรื่นนะครับ และที่ ชอบก็คือในส่วนของวิวเขาด้านหลังนี่แหละครับ ต้นสักนี้สูงประมาณ เกือบสิบเมตรนะครับ เนี่ยครับแท้งน้ำที่มีให้ด้วยสี่ สี่อันนะครับ อันนี้ก็คือซื้อปุ๊บก็ไม่ต้องที่จะทำแท้งน้ำเพิ่มนะ มีแท้งน้ำให้ สวัสดีเพื่อนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ที่ดินหนึ่งไร่นะครับ มีบ้านด้วยนะครับ ด้านหน้าเราคือบริเวณทางเข้านะครับ ก็จะเห็นเขาหน้าแปลงค่อนข้างกับกล้องนะ คราวนี้เราจะมาดูด้านหลังของตัวที่ดินนะครับ ที่ดินนี้คือที่ดินแปลง ที สอง นี่ที่ดินแปลง ที สอง นะครับ ซึ่งในตัวที่ดินนะครับ นี่คือถนนของโครงการนะ เข้ามาปุ๊บนะครับ จุดเริ่มต้นของที่ดินก็คือบริเวณหมุด สีแดงนะครับ ตรงนี้เลยนะ ก็จะเห็นในส่วนของอันนี้มีมีประปาหน้าแปลงแล้วนะครับ นี่ เป็นประปาหมู่บ้านนะครับ ส่วนเสาไฟฟ้าเนี่ยกำลังขยายเข้ามานะครับ ในตัวที่ดินนะครับ นอกเหนือจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบ้าน แต่เราให้ดูสวนสักก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นไม้สักทองนะครับ ที่ อายุเยอะนะครับ ไล่ไปนะครับ จากถนนเนี่ยจนถึงด้านในที่ดินนะครับ ราวๆสามสิบกว่าต้นนะครับ ลักษณะของตัว ต้นสักเนี่ยเขาจะมีความหนามากประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเราอยู่ด้านล่างของตัวสวนสักเนี่ยก็จะให้ความร่มรื่นนะครับ และที่ ชอบก็คือในส่วนของวิวเขาด้านหลังนี่แหละครับ ต้นสักนี้สูงประมาณ เกือบสิบเมตรนะครับ สูงเกือบสิบเมตรเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับเป็นเขาชัดๆแบบนี้นะครับ นี่ผมให้ดูนะครับ เขาจะลูกใหญ่มาก ขออภัยกล้องมันปุ๊บปับปับนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขยับไว้นี่ คือเขาด้านหลังจะค่อนข้างชัดมากนะครับ แล้วก็ลูกโตมาก ถ้าจากสวนสักไปนะครับ ทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบ้านนะครับ ที่มีอยู่ในที่ดินด้วย ภายในบ้านนะครับ น่าจะมีหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องเก็บของ แล้วก็สองห้องนอนนะครับ ตัวบ้าน ด้านหน้าบ้านจะมีต้นหูกระโจงต้นใหญ่นะครับ อยู่ประมาณสามต้น นี่ต้นหูกระโจงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของมะม่วงของโครงการอีกสามต้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนโครงการ ตัวที่ดินนะครับ จะสุดที่บริเวณเสาตรงนู้นเลย ก็คือจากทางเข้านะครับ ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยคือจากทางเข้าตรงนู้นนะครับ ธงชมพูตรงนู้นนะครับ ยาวนะครับ มาจนถึง บริเวณตรงนี้นะครับ นี่คือ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ รวมไม้สักทองด้านหลังแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของแท้งน้ำนะครับ เนี่ยครับแท้งน้ำที่มีให้ด้วยสี่ สี่อันนะครับ อันนี้ก็คือซื้อปุ๊บก็ไม่ต้องที่จะทำแท้งน้ำเพิ่มนะ มีแท้งน้ำให้ แล้วก็มีตัวของบ้านนะครับ ที่มี หลังคา แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับ อันนี้บริเวณรอบๆบ้านนะครับ นี่ ประมาณนี้ นี่นะครับ มีห้องเก็บของด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ด้านในมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ หนึ่งห้องเก็บของ หนึ่งห้องนอนนะครับ นี่บริเวณนี้ แล้วก็ด้านหลังบ้านก็จะเห็นเขา ลูกโตๆแบบนี้เลยนะครับ เขายาว ด้านนู้นเลย วิวค่อนข้างสวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่บริเวณบ้านก็จะได้ต้นสักทองไปด้วยนะครับ เกือบสามสิบต้นนะ จุดไฮไลท์ของแปลงนี้ก็คือหนึ่งได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ได้วิวเขาหน้าแปลงค่อนข้างชัด แล้วก็สวยนะครับ แล้วก็ได้ต้นสักสามสิบต้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเขาลูกใหญ่ๆ ได้บ้านนะครับ ได้แท้งน้ำ ได้ต้นหูกระจงต้นใหญ่นะครับ รวมๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนปลายๆนะครับ สำหรับแปลงหนึ่งไร่ตรงนี้นะครับ นี่ และนี่คืออีกหนึ่งแปลงที่มีความน่าสนใจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลนิคมเกษียวนะครับ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นที่ดินหนึ่งไร่พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ในราคา ห้าแสน นะครับ ห้าแสน ปลายๆนะครับ ยังไงสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ ทาง ไลน์ แอดนะครับ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ ร่มรื่นแหละ สวนสักนี่ก็แบบ ทำนึกถึงลานกลางเต็นท์เนาะ นึกถึงแบบวิวต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อ ผลัดใบอย่างเงี้ย ไม่ได้มีการรดน้ำนะครับ แต่มันเป็นไม้ป่ามันก็ค่อนข้างทนนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อไม้เนี่ยก็มีมูลค่าด้วย เพราะเป็นไม้สักทองนะครับ นี่ที่มีให้พร้อมกับต้นสักทอง ต้นบ้า แล้วก็มีบ้านนะครับ ก็คือครบเลยนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆโดยรวมนะครับ ของ ที่ดินหนึ่งไร่แปลงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับแบ่งขายที่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี เรามีแปลงหลายแปลงนะครับที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเป็นที่ดินที่มีสวนผลไม้ภายในแปลง ที่ดินที่มีวิวเขาชัดๆ ที่ดินที่มีบ่อหรือสระภายในแปลง ตัวนี้ก็สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แปลงที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือแปลงที่ดินที่ติดลำธารนะครับ มีหลายไซส์ให้เลือกตั้งแต่ สองร้อย ตารางวา ไปจนถึง สอง ไร่นะครับ อันนี้สามารถเลือกได้เลย ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ แปลงที่ดินนะครับเข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ยไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็ใกล้กับตลาดนัด ใกล้กับชุมชน มีเพื่อนบ้านด้วยครับ และนี่คือภาพถ่ายบางส่วนนะครับของสถานที่จริง ณ เวลาเรายืนที่หน้าพื้นที่ ส่วนรีวิวโดยละเอียดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีตามมาต่างหากนะครับ โดยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ อันแรกก็คือเห็นวิวเขาในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ใกล้และก็ไม่ไกลจนเกินไปครับ จุดที่สองก็คือทุกแปลงในที่ดินนะครับ จะมีรางน้ำเนี่ยร่องน้ำไหลผ่านนะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ยจะให้ความร่มรื่น และบริเวณตรงนี้นะครับ น้ำไม่ท่วม บนพื้นดินเนี่ยก็เป็นดินที่ดีนะครับ สามารถเพาะปลูกต้นไม้ได้ สามารถทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศวิวเขา หรือจะทำเป็นบ้านวัยเกษียณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แปลงที่ดินนั้นใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติพุเตย หุบเขาวง เขื่อนกระเสียว หาดทรายท้ายเขื่อน ที่มีคาเฟ่สวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งสามศูนย์ เอ็น พี ยู จี วาย นะครับ เพื่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดหก นะครับ โทรมาก็สามารถทักได้เลยว่าเออสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นะครับ เพื่อเราจะได้แนะนำหรือนัดดูสถานที่เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเนาะหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ที่ทำบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ แล้วก็ได้มีการซื้อไว้แล้วด้วยนะ ในที่สุพรรณเนี่ยแหละอำเภอด่านช้างตำบลนิคมกระเสียวที่นี้นะครับ ใกล้ๆกัน เพราะนั้นเนี่ยรู้สึกชอบในที่นี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเนี่ยมีความสนใจ อยากจะหาที่ดินทำบ้านสวนหรือบ้านตากอากาศ ก็ลองติดต่อมาดูนะครับ